สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้พาปีพานอนะครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้คือเก่า พบกันอีกครั้งนะครับกับพิกัดแอดบุรีรัมย์ครับพี่น้องบ่เสียเวลาทักทายกับน้องแอดคนเดิมได้เลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
น้องแอดสวัสดีครับ ครับพบกันอีกครั้งเนาะทุกๆอาทิตย์แล้วกันเนาะ
แม่นครับพี่ แม่นครับ
เจอกันทุกวันเสาร์ครับพี่น้องน้องแอดจะไปหางัวงามราคาเบาๆราคาเกษตรกรสำหรับผู้งบบ่หลายนะครับมีทุกแบบ สำหรับพิกัดตั้งอยู่ที่ บ้านหนองกลับเนาะ
ครับ
หนองกลับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ อ่าเอาง่ายๆการประกันตำหนิก็สากลหนึ่งเดือนเลยจัดหนักจัดเต็มพี่น้องได้วัวไปไปตรวจไปเช็คอ่าวัวมีปัญหาก็ขึ้นเงินขึ้นงัวกันเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
พี่น้องบ่เสียค่าใช้จ่ายอย่างทั้งสิ้น ส่วนการขนส่งส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรก
ร้อยห้าห้าสิบโล แม่นครับ
แต่ส่งได้ทั่วไทย
แม่น
ขึ้นเหนือลงใต้ไปหมดเพราะว่าทีมงานนี้มีแต่วัยรุ่น
ครับ
<laughs> ถือสภาพไปเที่ยว
แม่นครับ
บางทีไปไกลๆกับส่งฟรีได้นะครับถือสภาพไปเที่ยว เอาพอเสียเวลา ขออนุญาตเป็นตัวแรกแหกหมานเลยครับผม
ครับ
ตัวแรกแหกหมานพี่น้องขออนุญาตพาพี่น้องชมแม่ไซส์ใหญ่ยักษ์เลย ตัวนี้ โอ้สูงแห้งเลยครับตัวนี้ ใหญ่พร้อม สูงว่าเป็นร้อยหกสิบปุ่นติ
แม่น ร้อยหกสิบบวกครับพี่แม่น
สูงร้อยหกสิบบวกครับใครกำลังมองหาแม่บล็อกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ หนังหนานะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ยาว สูงร้อยหกสิบตัวนี้เป็นแม่ เคยมีลูกเนาะ
แม่นครับ
เคยมีลูกแล้วก็แยกลูกขายลูกไปเรียบร้อยครับอ่าลูกลูกนั้นเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวแม่ครับ ตัวแม่
ออโตแมนบ่อ่านี่พี่น้องอ่าลูกตัวก้อนเนี่ยเป็นลูกตัวแม่เพิ่นแยกไปเรียบร้อยสถานะคือตอนนี้
ครับ
ผสมเนาะ
ครับ ผสมพันธุ์สองรอบ
ผสมผ่านสองรอบผสมกับ
สติงเลย์ครับผม
สติงเรย์ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งโอ้ใส่ใหญ่ยักษ์เลยนะครับพี่น้องตัวนี้สูงร้อยหกสิบเป็นแดงโบ๊ทครบเครื่อง
ใหญ่แฮง
หางลามลากดินเลยนะครับ แข้งขาใหญ่มีมีตำหนิหม่องใดบ่
บ่ครับ บ่บ่
ไม่มีตำหนิ ใครพี่น้องท่านไหนที่ต้องการแม่วัวไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็แดงเข้มๆแบบนี้ สูงร้อยหกสิบผมต้องยืนห่างๆนะครับตัวนี้อ่ะพี่น้อง เอาปเซียล่าเปิดราคาเลยครับตัวนี้
สามหมื่นหกครับพี่
สามหมื่นหกพันบาท
ครับ
กับแม่วัวไซส์ใหญ่ๆแบบนี้สูงถ่วมหัวนะครับพี่น้องร้อยหกสิบบวกๆครับอันนี้คือตีต่ำไว้ ราคานี้ไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง ว่ามันถูกก็เนื้อมันเตะ แต่แต่วัวตัวนี้คือผสมพันธุ์สองรอบแล้วเนาะ
แม่นสองรอบครับผม
ผสมพันธุ์สองรอบแล้วครับพี่น้องอีกเมื่อกี้มือตัวทองได้ อ่ะพี่น้องนี่ ท่านี่อาจจะย้อนแสงนะครับอ่ะให้พี่น้องดูนมสีไม่มีติ่งนะครับนมเสมอกันเลยมือลึงเง่า อ่ะ สูงประมาณร้อยหกสิบ สามหมื่นหกครับไซส์ใหญ่ยักษ์เลย อีกเมื่อกี้มือกับตัวท้องเลยเนาะเพราะว่าปกติมันก็สี่สิบกว่ามือกับตัวได้เนาะ
แม่นครับ แม่น
อ่ะวันนี้ผ่านสองรอบครับพี่น้อง
ใหญ่อีหลีเลยครับ
ใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาแอดไปยืนเทียบเบิ่ง
ผม
แอดสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยหกสิบเก้าครับ
ร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบครับบังมิดเลย อ่ะอันนี้คือตีไว้ร้อยหกสิบครับใครกำลังมองหาแม่บล็อกตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ สามหมื่นหกครับราคาพ่อสื่อแห้งครับพี่น้องแต่ก่อนเนี่ย ตอนมันทองเนาะ
แม่นมันเสียมาเก้าหมื่น
คือเป็นวัวชาวบ้านนะครับที่อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับเขาซื้อมาตอนท้อง เก้าหมื่น บาทปีที่แล้วครับตัวนี้ อ่าทีนี้เขา
หอนเงิน
อยากขายออกเนาะ
หอนเงินครับ
แม่ลูกครับเพิ่นห่อนเงินพร้อมเพิ่นเลยขายออกตัวนี้ลูกเอาออกไปแล้วครับเหลือแม่ แม่กับผสมพันธุ์สองรอบครับ สามหมื่นหกกับไซส์ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ครับ เอาตัวต่อไปเลย
นี่แม่นางงามครับ
เอานางงามนางงาม อ่ะตัวที่สองนะครับพี่น้องพาพี่น้อง อ่าเข้าสู่โหมดงวดทองเนาะ โอ้ตัวนี้แดงหนาเลยครับพี่น้อง หนาตันเลยแข้งขาใหญ่มาก อ่ะ โอ้ ลำตัวยาวนะครับ โคนหางใหญ่ๆสถานะคือเป็นสาวท้องแรกบ่
ท้อง ท้องแรก ครับ
สาวท้องแรกครับพี่น้องเครื่องดำโบดหนาตันเลย สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบห้าครับพี่
ร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ลำตัวยาวนะครับ แล้วก็เด็กความสดนะครับพี่น้อง ผู้ใดมองหาแม่สาวทองแรกครับ นมซีปะ
นมซีครับพี่
นมซีไม่มีติ่งเอาเป็นว่าถ้ามีตำหนิตรงไหนเราจะแจ้งพี่น้องก่อน ถามว่าแจ้งก็คือบ่มีตำหนิเนาะ
แม่นครับ
โอ้สีงามนะครับพี่น้องแล้วก็หนา
หนาครับ
หนาตันหนังหนาแข้งขา
เชื่องพร้อมครับ
เชียงพร้อมเนาะ
จังแห้ง
พี่น้อง มีตัวโตจริงเชียงโอ้ยผมอยากพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังครับ อ่ะ อ่ะแผ่นหลังครับพี่น้องเอาถ่ายได้ ท้องยี่เดือนครับตัวนี้
หกครับพี่
แม่ท้องแก่พร้อม แม่สาวท้องแรกท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือน อ่า สดๆเลยครับพี่น้องเป็นแม่ท้องแรกตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพัน บาท อันนี้คือราคาวัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องแล้วก็ได้แดงได้โบดได้เข้มได้หนา แล้วก็ไม่มีตำหนิ <laughs> เอาครบทุกอย่างครับอยู่นี่พี่น้องเป็นรุ่นตะเพจเอา สี่หมื่นหกพัน นี้ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยไม่มีตำหนิครับ สี่หมื่นหกพัน บาท อ่าไซส์ใหญ่ๆเลย เอาตัวต่อไป
นี่ครับอีนี่เลยครับ
ตัวต่อไปเอาแม่ทองขึ้นกันเนาะ
อันนี้ก็แม่ท้องครับผม
เอาอ่างใหญ่ๆครับตัวนี้คือทองใหญ่แท้
อันนี้ จะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับพี่
ตัวนี้ทองเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
ทองกับไผ่ครับตัวนี้
ครับมีใหญ่ครับ
หมีใหญ่เนาะ
ครับ
เอ่อวัวมีเอกสารใบหลอดครบทุกตัวนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลานะครับพี่น้องนี่พี่น้องกันสิเปิดตะไบดิพี่น้อง
นี่ครับใบมัน
ชั่วโมงหนึ่งกับว่าแล้วครับพี่น้องอันนี้หมีใหญ่นะครับคลอดวันที่ อ่า มกราเลยตัวนี้สิบเก้ามกรา
อันนี้เคยมีลูกมาต้นหนึ่งนะครับพี่
อ๋อเป็นวัวท้องสองเนาะ
ครับ เคยมีลูกมาต้นหนึ่ง
คลอดสิบเก้ามกราครับปีใหม่ครับพี่น้องปีใหม่แล้วก็คลอดเลยเจ็ดเดือนท้องกับหมีใหญ่อ่างใหญ่หนาลึกงัวดูกหมูป่ะครับจังสิ
แมนครับ
เนาะน่าจะเป็น
สองตัวนั้นน่าจะดูหมูครับ
สองตัวนี่ครับพี่น้องงัวดูกหมูใส่ใหญ่เลย
หมูหูจอย
แข้งขาใหญ่อ่ะลำตัวยาวครับหนาๆตันๆท้องเจ็ดเดือนกับเจ้าหมีใหญ่ อ่ะพี่น้อง สองตัวนี้ทอกันเด้เลยเนาะ
แมนครับ
ต่างกันแค่สีครับพี่น้อง แล้วก็จำนวน ท้องตัวนี้ท้องเจ็ดเดือน ตัวนี้ท้องหกเดือน ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดสี่สิบหกสำคัญครับพี่
สี่สิบหกซ้ำกันเนาะ
ครับ
ได้ง่ายได้หนากันแต่ว่าตัวนี้ท้องแก่กว่า มาหน่อย สี่หมื่นหก ตัวนั้นก็สี่หมื่นหก
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่ถ้าพี่น้องยกคู่ราคาพิเศษเลย ซื้อสองได้สี่ กับราคาประมาณ เก้าหมื่นครับพี่น้องสี่หมื่นหกกับสี่หมื่นหกครับเก้าหมื่นซื้อสองได้สี่ เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถูกตัวละสองหมื่นกว่าบาทครับ อ่าตัวต่อไป
นี่ครับ อันนี้ก็ท้องแรกครับผม
อันนี้ก็เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะ
ครับ
เอาแต่ว่าตัวนี้ได้สูงครับพี่น้องสูงยาว ร้อยห้าสิบได้ไหมครับตัวนี้
ได้ครับผม
สูงประมาณร้อยห้าสิบเป็นแม่สาวท้องแรกตัวนี้ท้องก็ไปครับตัวนี้
ไอ อเมริกาเจ็ดจุดเก้าครับ
โอ้ทับกับพอดังเลยครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าได้จักเดือนแล้ว
สามเดือนครับพี่
สามเดือนเนาะเป็นแม่สาวท้องแรกสามเดือนครับหนังหนา หนอกตั้งหลังตรงโอ้เบอร์เรื่องดีนะครับพี่น้องแข้งขาดี ไม่มีตำหนินะครับ อ่ะโอ้นม ซีครับ สวยๆเลยสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกบวกแหละผมว่าตามสายตาคือร้อยห้าสิบบวกครับ ท้องกับอเมริกาเจ็ดเก้าสามเดือน
ท้องแรก นะ ท้องแรกพร้อม
ท้องแรกสดๆอีกขึ้น
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
อันนี้เปิดสี่หมื่นห้าครับพี่
เอาถูกไปนะ
แม่น
<laughs> แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าเขาดิ
ใหญ่งามโกอีได้ครับพี่
ใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าไม่ได้สูงพร้อมอ่า
คือเปิด
สี่หมื่นห้าครับพี่น้อง
คือเปิดต่ำกว่านี่คือว่า
เขาได้มาถูกผมเนาะ
แม่อะไรกับมันบ่โบดนะครับ
อ๋อมันบโบดครับพี่น้องแต่ว่าแม่น่ะมันโบดครับ
แมนแมน แต่ผมคิดว่าให้ลูกน่าจะงามครับ
ไม่น้องแต่ว่าตัวนี้ได้ใหญ่ก็สองตัวแรกครับเปิดถูกกว่า
บ่เกี่ยวหรอกครับโบดบ่โบด
พี่น้องก็สิสงสัยเออคือใหญ่ก็ถูกกว่านึงอะครับคือบางทีเขาได้มาถูกกว่าสองคือตัวนี้มันจะบ่โบดเนาะเครื่องมันเครื่องอมครับสี่หมื่นห้ากับแม่ใส่ร้อยห้าสิบแบบนี้แม่สาวทองแรกครับ
แต่โบดบ่โบดบ่เกี่ยวได้อครับพี่เพราะว่าผมบางเมื่อกี้ได้แม่บ่โบดมาลูกก็งามจนว่าแดงแม่น
ต่อรองได้ เนาะ เดี๋ยว <laughs> ลูกกระบวดเนาะอ่าพี่น้อง เอาตัวต่อไปแม่ท้องตัวที่สี่
อันนี้ก็ สาวทองแรกอีกครับผม
อันนี้ก็สาวท้องแรกโอ้ตัวนี้บวดได้ครับตัวนี้บัดที่นี่
แม่น
ได้ยาวพร้อมสูงบ่เป็นร้อยห้าสิบกันติ
อันนี้แม่นครับผม
เออสองตัวนี้สูงไล่เลี่ยกันเลยครับพี่น้องนี่ ท้องก็ไผครับตัวนี้
อันนี้ครับไอ้ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับ
ทศพลบ่
แม่นครับ
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนบ่ตัวนี้
แม่นครับ
ท้องแก่พร้อมแล้วก็ท้องแรกพร้อม ตำหนิมีบ่ครับตัวนี้
บอครับบอ
ไม่มีตำหนิเนาะโอ้อ่างใหญ่หนาครับแล้วก็ลำตัวยาว แข้งขาดูท้ายอ่านี่พี่น้อง อ่า สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับนมสีไม่มีติ่ง เป็นแม่สาวทองแรกเจ็ดเดือนกับทศพล ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็สี่หมื่นห้าครับพี่
สี่หมื่นห้าเอาพี่น้องเอาวันนี้ราคาเบาๆเกษตรกรเลยครับสี่หมื่นห้า
ครับ
สองตัวแล้วครับ ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับสี่หมื่นห้าอันนี้สาวทองแรกทั้งสองตัวเลยความสูงร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับร้อยห้าสิบบวกทั้งคู่เลยแถมต่อรองได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับ เอาเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปเอาตัวต่อไปก็ยังเข้าสู่ งัวทองเนาะ
แม่นครับงัวทอง
อันนี้เป็นแม่แดงครับพี่น้องเอาแม่แดงโบดที่กันโอ้ลำตัวยาวครับ สถานะคือท้องเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้
สองเจ็ดแล้วครับพี่
ท้องเจ็ดเดือน
สองสอง
เอาท้องสองเจ็ดเดือนครับพี่น้องหางัวท้องแก่พี่น้องไปเลี้ยงกัน อ้าวแต่ว่าลำตัวยาวครับท้องเจ็ดเดือนปาดโคนหางครับ
ทองกับฮิวโก้ครับพี่
เมืองโคนหางสะอ่อนมาพี่น้อง หางไหมใหญ่กว่าฝ่ามือ ของกับฮิวโก้ เอช พี ศูนย์ศูนย์หกหางลามลากดินเลยนมสี่ไม่มีติ่งอ่ะแผ่นหลังแตกๆครับพี่น้องนี่ กว้างๆสูงประมาณร้อยร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสามครับพี่
ร้อยสี่สิบสามเนาะแต่ว่าได้ความยาวเนาะตัวนี้อ่างไง
แม่นครับ อ่าง อ่างใหญ่
อ่ะของกับฮิวโก้เจ็ดเดือนไม่มีตำหนิ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดแบบพิเศษเลยพี่สามหมื่นเก้าครับพี่
ตัวนี้สามหมื่นเก้า
แมน
ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ
แมนครับ
ท้องเจ็ดเดือน
แมน
โอ้ทบพอดีพร้อมได้พี่น้องตำหนิมีบ่เนี่ยท้ายถึงจ้ะ
ครับ บอครับบอบอมีครับ
บ่มีเนาะรับประกันตำหนิ
แมน รับประกัน
เอาพี่น้องผมต้องถามย้ำให้นะครับพี่น้อง แต่ว่ารับประกันว่าใหญ่ยาวครับตัวนี้
ครับ
นี่
เชื่องพร้อมครับพี่
อ่ะแผ่นหลังแตกๆแบบนี้ครับพี่น้อง
ต้องเลี้ยงเลี้ยงงัวกันเลี้ยงงัวเชื่องสิครับพี่
นี่ผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้เนาะเด็กหน่อยก็ได้ครับพี่น้องเมืองนอก
แมน
อันนี้คือท้องสองนะครับกับฮิวโก้เจ็ดเดือนเอกสารใบหลอดมีครบนะครับประกันท้องประกันตำหนิ สามหมื่นเก้านี่ต่อได้อีกบ่
ได้นิดหน่อยครับผม
ได้นิดน้อยเนาะบริห้องผ้าหลาย
ครับ ได้นิดหน่อย
เอาบริโทษท่านกับท่านนะครับพี่น้องตัวนี้สามหมื่นเก้างัวทองเจ็ดเดือน กับฮิวโก้ต่อรองได้พร้อมแถมส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับ เอาตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาเขาสู้หมดแม่ลูกครับกินหญ้าเก่งๆอันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวแม่ครับพี่
ลูกตัวแม่เนาะโอ้แม่สวยๆเลยครับพี่น้องลูกสาวครับแดงโบ๊ทนะครับ
ลูกสองครับผมตัวนี้
เป็นลูกตัวที่สองเนาะตัวนี้เนาะ แม่แม่ทับไป
ทับแล้วครับพี่
แม่ก็ทับแล้วเนาะ
แม่นครับ
ทับไปโดนไป
ผ่านจะเข้าสองเดือนแล้วพี่
ผ่านจะเข้าสองเดือนแล้วพี่น้องโอกาสติดสูงอีกบ่กี่มือตรวจท้องได้ครับตัวนี้
ทับตัว
แม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆ ลูกก็น่าจะได้ประมาณห้าเดือนปะ
แม่นครับหาหกเดือน
นี่ครับพี่น้องแดงโบ๊ทนะครับอ่ะทางนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ อ่ะหนอกตั้งว่าเป็นงวผูครับตัวนี้ อ่าหนังหนาดีนะครับพี่น้องแข้งขาดี แต่ว่าตัวนี้เคยเป็นลัมปีเป็นบ่ครับเนี่ย
แม่ครับมันมันเป็นจุดเดียวไหมพี่
อ๋อเป็นหม่องเดียวเลยครับพี่น้องนี่เป็นเป็นนี่ครับเป็นเป็นตุ้มเดียวเลย
จุดเดียว แม่น ตุ้มเดียว
เป็นตุ้มเดียวครับตรงนี้นะครับแจ้งไปก่อนการรักษากับใกล้สิตกสะเก็ดแล้วเนาะ
ครับ แม่น แม่นครับเป็นตุ้มเดียวนั่นแหละ
เป็นตุ้มเดียวเลยครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ก็ผสมให้แล้ว
แม่นครับ
ผ่านแล้วสองรอบ ซื้อสองรุ่นสามเนาะ
แม่นครับ
อ่าคมนี่เปิดไปเท่าไหร่
ผมนี่เปิดไปสามหมื่น แปด
สามหมื่นแปดพันบาท
ครับ
ถูกตัวละหมื่นเก้า ถูกตัวละหมื่นเก้านะครับวัว
ซื้อสองเด็ดซื้อสองรุ่นสามครับ
แล้วแม่กับผสมให้แล้วอ่ะโอ้ยหลายอยากอยากไปอยู่กับเจ้าของไหม <laughs> เอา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 พี่น้องเอานี่เอาพี่น้องตัวนี้ละหมื่นเก้า แม่ตัวนี้กับหมื่นเก้าแม่นี่คือผสมผ่านสองรอบแล้วครับกินหญ้าเก่งมากครับปากกว้างๆสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะ
แม่นครับ
สี่สิบห้าบวกลบส่วนลูกสาวตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนะพี่น้อง อ่ะพี่น้องแข้งขาใหญ่ยาวดี เฉลี่ยแล้วก็ถูกตัวละหมื่นเก้าอันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับตัวละหมื่นเก้านี่ พี่น้องต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรก ส่งได้ทั่วไทยอ่ะ แต่รับประกันว่ากินหญ้าเก่งครับพี่น้องนี่ อ่าสามหมื่นแปดพันบาทตัวต่อไป
นี่ก็ลูกภูครับพี่
เอาแม่ลูกผูเนาะ
ครับ
เอาแม่ลูกผู เอาโอ้ผูรอตัวนี้ อ่ะผูรออนาคตพอพัน ตัวนี้ลูกไผ่เนี่ย
อันนี้
บ่มีข้อมูล
แมนครับ
เอาตีว่าบ่มีข้อมูลแล้วกันเนาะมันบ่ได้ใบมากครับพี่น้อง
แมนครับ
เป็นแม่สีนวลๆแต่ว่าใจลูกผูรอเลย
แต่ไหนเป็นลูกหลอดแล้วครับ
นี่ลูกผูก็สิได้ประมาณ สามสี่ เดือนเลยเนาะ
แมนครับ
อ่ะพี่น้องดูฝั่งนี้ แม่สูงประมาณร้อย สี่สิบ
ที่ แมนครับ
บวกบวก
ครับ
อ่าแม่ทับไปตัวนี้
ย่างครับพี่
แม่ตีว่าทองว่าแล้วกันเนาะเพราะว่าบ่มีข้อมูล
แมนครับ
อ่ะพี่น้องลูกนี่แดงนะครับลูกผู
งามได้พี่รู้มัน
ใจลูกรอดีพี่น้อง อันนี้เป็นลูกแรกวะลูกสอง
แมนครับลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
แมน
คมนี่เปิดไปเท่าไหร่
แม่นี่ก้มนี่ป่วยสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ครับ
เอาพี่น้องถูกตัวละหมื่นหก <laughs> งวดตัวละหมื่นหกครับแต่ว่าลูกแดงเข้มเลยนะครับลูกรอเลย สามหมื่นสามต่อได้อีก
แมนครับ แล้วสองโคมในรถไล่อีกพี่
อ๋อแถวสองโคมนี่เนาะลดพิเศษเลยตัวนั้นสามหมื่นแปดตัวนี้สามหมื่นหก
แมน แมน ครับ
อ่ะพี่น้องไปสามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
พี่น้องเมืองลูกลูกตัวดีนะครับลูกตัวดีลูกผูขุนเอาค่าเดียวก็ได้สองหมื่นแล้วครับพี่น้องนี่ อ่ะนี่ อ่ะรอๆเลย อ่ะนี่เอามาเออนี่ครับพี่น้องโคมนี่นะครับสามหมื่นสามพันบาทครับ
ครับ
อ่าหรือว่าพี่น้องจะยกชุดตั้งฟาร์มสองโคมนี่ก็ซื้อสี่อ่ารุ่นหาเพราะว่าตัวนั้นทับแล้วอ่าพี่น้องโคมนี่สามหมื่นสามพันบาทโคมนั้นสามหมื่นแปดพันบาทอ่ะโคมต่อไป
ครับ ในอีแม่สาวหน่อยนี่พี่
เอาแม่สาวหน่อยเนาะ
โอ้แม่แม่แม่สาวหน่อยดอกสาวแก่แล้วล่ะ
สาวใหญ่ <laughs> เอาสาวใหญ่ละกัน
ครับ
อ่าเป็นแม่แดงบดๆครับอ่านวลๆอ่าสาวใหญ่สาวหนังหนาอยู่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวก
ครับ
อ่าเอาเปิดราคาเลยตัวนี้
หมื่นสี่ครับพี่
หมื่นสี่
ครับ
ครับสำหรับแม่สาว
แมนครับ
อ้าวพี่น้อง <laughs> ผู้ใดงบบ่หลายครับเอาแม่สาวไปแบบนี้ครับพี่น้องหนังหนานะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทยังไม่เคยผ่านมือชาย
แมนครับ
<laughs> สดสดซิงซิง <laughs> อ่าพี่น้องนี่อ่าเป็นแม่สาวครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทต่อได้อีกบ่
ต่อได้นิดหน่อยครับพี่
ต่อได้นิดหน่อยบ่ห้องพันหลายครับพี่น้องถูกก็งัวผูนะครับพี่น้องตัวนี้อ่ะอ้วนนะครับบ่บ่จอยนะครับตัวนี้บ่จอยแข้งขาดีไม่มีตำหนิครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทอ่านี่อ่ะตัวต่อไปเอาชุดชุดงัวคั่วเนาะ
ครับ
อันนี้ว่าเป็นหนูคั่วนะครับพี่น้องเป็นงัวคั่ว
จุดจุดสุดท้าย
เป็นชุดพิเศษ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เลยจัดโปรให้พี่น้องเลยเป็นแม่ลูกแล้วก็มีลูกสาวลูกมีพี่มีเอื้อยเนาะมีมีเอื้อยมีน้องเนาะ
แม่น แม่นสามครับคือสามเลยสี่
เอาสามสาวเลยครับพี่น้องซื้อสามได้สี่เอาคือว่าได้สี่คือมีสามตัว
ท้อง ท้องอีกครับ
บ่แม่ท้องอีก <laughs> เอาเอาพี่น้องนี่สามสาวครับอันนี้ก็ตัวเมียนะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกออกนวลแดงๆตัวนี้แม่ขาวลูกขาวแต่ว่านี่เป็นน้องหลาเนาะอันนี้เอื้อยเนาะ
แม่น แม่นครับ แม่น
แม่ท้องอีกตี
ครับ
แม่ท้องอีกกี่เดือน
สามครับพี่
สามเดือน
ครับ
ชุดตั้งฟาร์มบ่เป็นหนูคั่วนะครับพี่น้องงัวคั่วเอาพิเศษเลยครับสำหรับคู่งบบ่หลายครับพี่น้องกินหญ้าเก่งนะครับทั้งแม่ทั้งลูกอ่านี่พี่น้องนี่เบิ้งลูกสาวลูกน้อยครับพวกล่ะพวกล่ะหาหญ้ากินโอ้ข้าวเดียวได้พี่น้องเอาไปขุนเอา
ฮะ
อีกบ่โดนราคาพี่น้องจังหน่อยนี่ก็เป็นสัตว์ครับพี่น้องนี่ก็ใหญ่ไปหนาได้ทับแม่ก็ท้องแล้วซื้อสามได้สี่คมนี่จัดโปรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าครับพี่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
แม่นครับ
อ่าพี่น้องนี่ซื้อสามได้สี่เบิ่งลูกสาวพี่น้องใหญ่ไปหนาแน่นอนยังดิกับบ่เลือกหญ้าบ่เลือกหยังสิหญ้าแห้งก็กินอ่ะพี่น้องบ้านนี่ครับ
คุ้มครับพี่
เอาคันแม่นโตท้องในแม่ในในท้องแม่เป็นตัวแม่อีกคือสิคักเนาะ
แม่นครับ
สี่แม่ครับสองหมื่นกว่านี่ถือตัวละเท่าไหร่อ่ะสี่พันเฮ้ยหกพันหกสี่ยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
หกสี่ยี่สิบสี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องอันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยแถมส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับ อ่ะซื้อสาม
งัวสี่โตแล้วพี่ยังทอง
สี่สามตัวสี่หัวใจ
ราคาสองหมื่นห้า
สองหมื่นกว่าครับพี่น้องสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องต่อได้อีกพร้อมแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ผู้สาวโทรมายังได้ลดหลายครับ เพราะว่าเป็นหนุ่มโสดนะครับทีมงานนี่มีแต่คนโสด <laughs> เบิร์ดไหมครับ
เบิร์ดแล้วครับพี่
เบิร์ดละทีวันนี้จัดโปรเอาเบาๆพี่น้องงวดทองกันราคาถูกๆ
ครับ
เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวน้ำแล้วครับพี่น้องแล้วทุกอย่างทุกอย่างแล้วก็หางัวไปเลี้ยงครับไปปล่อยใส่หญ้าใส่ฟางไหม รับรองอ้วนขึ้นพี่น้องนี่โอ้มีแต่ตัวงามๆราคาพอซื้อพอต่อ สุดท้ายก็ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับพี่
ครับผม
อ่า ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับผมเฟซกับแอดธวัชชัยครับ
ครับผม แอดตะบัดชัยเนาะหรือว่าเขามาชมในอยู่บ้านเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้ครับพิกัดกับบ้านหนองกับ
แม่นครับ ได้ครับ
ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
คลิปนี้มันหมานที่เก่าครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี